ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
ถุงละสามห้าสามห่อร้อย
อะไรตั้งสามห้าแค่ไม่กี่ชิ้นเนี่ย แถวบ้านสิบบาท
โอ้ยสิบบาทไม่ได้หรอกนี่ของปัตตานีแท้ๆใช้ปลาดีๆไม่ปนแป้งนะแม่
สิบบาทก็พอ
โอ้ยสิบบาทนี่หนูนอนเป่าพัดลมอยู่บ้านดีกว่า
แพงอ่ะ
หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูขายถูกนะหนูขายสามห้าสามห่อร้อยแม่จะบอกว่าหนูขายแพงได้ไง
สามห่อร้อย
ร้อยเดียวพออ่ะ
โอ้ยเอางี้เราให้สามห่อห้าสิบ
โอ้แม
ขาดตัวสามห่อห้าสิบ
่ สามห่อห้าสิบหนูก็ได้แค่ทุนไหมไหนจะค่าแรงค่าลูกน้องจะค่าที่อีกอะแม่
ขอเถอะ
หนูขอร้องเถอะแม่อย่าคิดต่อเลยเนี่ยมาสิบคนร้อยคนต่อแบบแม่ตายได้หนูจะเอาตังค์ไหนไปคลอดลูกแม่หนูถามหน่อย
กำไรเนี่ยขาดทุนกำไรเนี่ยสามห่อห้าสิบ
นี่แม่รู้ไหม หนูมาขายเกษตรกำแพงแสนเนี่ยไม่เคยมีใครมาต่อหนูสักคำคนกำแพงแสนนี่น่ารักนี่แม่อยู่กรุงเทพมายันนี่แม่ยังต้องต่อหนูอีกเหรอ
ให้ไม่ให้
ไม่ให้
ห้าสิบบาท
ไม่ให้ไม่ขายไม่ขายยิง
จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ
ยิงไปเลยไปจริงเหรอไม่งอกมานี่ก่อนกลับมาก่อนเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบนะห้าสิบนะ
เฮ้ย แม่คอนเทนต์คอนเทนต์แม่เอออย่าไปบอกใคร
ห้าสิบนะ อุ้ยน่ารักจังเลยเจ๊หอยอะน่ารักนิสัยดี
แม่อย่าไปบอกใคร แต่ลูกชายแม่คนนั้นที่เราดีลกันไว้อย่าลืมนะ
โอ้ยเฮงรวยรวยฮะ
เอาไปเลยหนูไม่คิดตังค์ หนูไม่คิดตังค์แต่แม่อย่าไปบอกใครนะ
ห้าสิบก็ไม่เอา
เออไม่เอาแต่แต่แม่อย่าลืมนะว่าหนูเป็นลูกสะใภ้แม่นะอย่าลืมนะ
ฟรี ฮะจองตกสรุปจองลูกชายเราแล้วใช่ไหม
เออคุยกันแล้วนะแม่เราเราดองกันแล้วนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดองกันแล้วนะ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวรอหนูคลอดก่อนนะแม่
ได้เลยได้เลยฟรีนะ
เออเออไปเลย
อย่าเก็บตังค์ทีหลังนะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวหนูเออเดี๋ยวหนูทักหา
ฟรีนะ